วันงานกีฬาสีก็ตามคลิปครับ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นกันก็เกิดการผิดคิวขึ้นนิดหน่อยแล้วกันครับผมก็ตามคลิปทุกคนก็จะเห็นว่า reaction นะตอนนั้นผมอาจจะงงๆหน่อยเพราะว่ามันเกิดมีการผิดคิวขึ้นนะหน้างานนั่นแหละครับ
เราใจแป้วไหมตอนนั้นแบบไม่ น้อยไม่อะไรเรา
ใจแป้วไหมผมว่ามันเป็น feel งงมากกว่าครับผมคือมันเป็นจังหวะที่เหมือนตอนเช้าเราก็มาซ้อมครับแล้วเสร็จปุ๊บจังหวะที่เราต้องหันเงี้ยถึงคิวเราหันก็เอ๊ะทำไมบนจอมันไม่มีชื่อเราขึ้น หรือไม่มีรูปเราขึ้นเราก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือเราหันผิดคิววะเราก็เลยหันกลับไปใหม่ก็หันกลับมา แต่กลายว่าอ๋อก็ไม่ขึ้นก็จนน้องไมกี้เรียกเราก็แบบเดินไปงงนั่นแหละครับแบบในคลิปเลย
แต่มันถึงขั้นนอยหรือซีเรียสไหมคะเพราะแฟนๆเขาก็จะรอชมเราไง
โอ้โหก็ถ้าสำหรับตัวผมว่าผมเข้าใจแล้วกัน ผมรู้สึกว่าการทำงานในรูปแบบนี้ด้วยความที่มันเป็น live streaming ด้วยใช่ไหมครับผมว่ามันไม่มีใครอยากให้เกิดความผิดพลาดอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับผมเลยรู้สึกว่าก็สามารถเข้าใจได้ในจุดนี้เพราะพี่ๆทีมงานทุกคนเขาน่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะตอนนั้นได้ดีที่สุดแล้วครับผม
พอหลังจากมันเกิดการแล้วมันได้มีการมีคำอธิบายมาถึงเราไหมครับ
ครับผมก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆครับผมเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรตรงนี้เพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกคือมันเป็นอุบัติเหตุมันไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับผมทุกคนก็อยากให้งานออกมาดีออกมา
ทีมงาน
flow ทุกคนอยู่แล้ว
แต่มันดันมีภาพที่เราโยนขวดน้ำเล่นหลายคนเลยบอกว่ากลัฟหน่อย
ทำไมเราต้องตั้งเรื่องอย่างนั้น
เออมีขวดอยู่ข้างสนามนั่งแบบงอย
ใช่ ไม่ได้นอยไม่ได้นอยคือมันเป็นจังหวะที่เหมือนกับว่าสีอื่นเขากำลังทำกิจกรรมอะไรสักอย่างอยู่และเราก็ว่าง แล้วพอด้วยความที่แบบเราใช้แรงมาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราไปนั่งเฉยๆอ่ะมีแอร์อย่างเงี้ย
อ่า
มันง่วงนะพี่
อ๋อมันซึม
ใช่เราก็เลยไหนๆก็กินน้ำก็โยนขวดเล่นลอยไปพลางๆอะไรเงี้ยครับผม
คือ moment ตอนนั้นอารมณ์มันเป็นยังไงคะมัน
ง่วง แค่นั้นเลยครับผม
เราเพิ่งบินกลับมา
ใช่เพราะว่ามันใช้แรงตั้งแต่เช้าด้วย และทีนี้เหมือนกับว่าพอใช้แรงตั้งแต่เช้าแล้วเจอแอร์เงี้ยแล้วมันเป็นจังหวะที่นั่งพักอ่ะ
ก็เลยออก
ใช่มันก็เลยอ่อม มันอ่อม
ก็พี่
แต่กลัฟคิดไหมว่าอยู่ดีมันก็บานปลายใหญ่โตณวันนี้มันก็ยังไม่จบมันรู้สึกยังไง
อืม ครับ ก็รู้สึกยังไงเหรอครับผมว่า มันก็เป็นสิ่งที่ไม่อยากให้ทุกคนเกิดขึ้นนะผมว่าทุกคนถ้านำในจุดเนี้ยนำไปปรับปรุงหรือแก้ไขพัฒนาในงานต่อๆไปมันก็จะเป็นผลดีต่อทุกคนด้วยผมว่ามันก็แอบมีผลดีอยู่เหมือนกัน
แล้วที่พี่ขออนุญาตถามมันมีโยงไปถึงจีน่าด้วย
ครับ
ว่านู่นเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยกลัฟได้คุยกับจีน่าหรือให้กำลังใจน้องไหม
โอ้ก็มีทักไปคุยนะครับผมเพราะว่า เอาจริงๆเราก็ ค่อนข้างเข้าใจละกันเพราะว่า เอาจริงๆอย่างเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เคยมีประสบการณ์หรือว่าก็เคยโดนจากพวก anti-fan หรืออะไรอย่างเงี้ยมาบ้างแล้วเราก็พอจะเข้าใจว่าสถานการณ์ณตอนนั้นอ่ะพอโดนอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกยังไงหรือว่ามันจะมี feel แบบไหนเราเลยทักไปให้กำลังใจน้องเขาหน่อยดีกว่าเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าน้องเขาก็ไม่ควรจะต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้เหมือนกัน
แต่เราได้คุยกับน้องแล้วใช่ไหมคะ
เขาหน่อยมาเขาหน่อยมา
เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ถ้าถามว่านอยไหมเป็นใครใครก็นอยแหละครับผมเพราะว่าถ้าเป็นตัวผมโดนเองอ่ะผมก็นอยแต่ว่าสำหรับน้องเนี่ยผมว่าน้องเขาเป็นคนเก่งน้องอาจจะนอยแหละแต่คือผมว่าน้องก็สามารถจัดการอารมณ์หรือว่าจัดการสถานการณ์อะไรต่างๆได้ดีอยู่แล้ว
แต่กลัฟว่ากำลังใจเขามาตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าเราต้องเล่นคู่กับเขาแล้วใช่ไหมแล้วมันก็มีดราม่าก่อนหน้านั้นมาแล้ว
ใช่ครับผมก็จริงๆก็ให้กำลังใจตั้งแต่ก่อนมีดราม่าแล้วแหละครับผมเพราะว่า <laughs> แต่ไม่ได้ให้กำลังใจในเรื่องแบบนี้นะแต่ให้กำลังใจว่าสู้ๆนะเพราะว่าพี่ไม่ได้เก่งมากอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกแค่ว่าน้องเขาสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยผมความรู้สึกผมได้ เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว รู้ว่ามีแน่
ซับหน้าผากไม่ได้ซับตรงนี้เดี๋ยวมันคัดไม่ทัน
ครับผม ครับ
บอกว่าอย่างแฟนๆก็อยาก support ทำโปรเจกต์ให้กำลังใจเรา
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ปิดรู้สึกยังไงกับคำว่าปิดยูเนียนมอลล์
แต่
ก็
เขาบอกว่า
ก็ไม่เชิงปิดไม่ปิดครับผม
ซื้อยูเนียนมอลล์แล้วก็ไทม์สแควร์เลยนะคะ
ไม่ขนาดนั้นก็ยังไงดีก็ขอบคุณแล้วกันเราก็ขอบคุณทุกการ support ทุกกำลังใจที่พี่ๆแฟนคลับทุกคนทำให้แล้วกันครับผมก็เห็นทุกๆโปรเจกต์ครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆหวังว่าจะ support กันมานานๆแล้วกันครับ
มันทำให้เรารู้สึกแบบดีแบบใจชื้นขึ้นใช่ไหมจากกำลังใจแฟนคลับ
ใจชื้นขึ้นไหมก็ใจชื้นขึ้นนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าพี่ๆแฟนคลับเขาน่ารักอยู่แล้วแล้วพอแบบพี่ๆเขาสม่ำเสมอตลอดเนี้ยมันก็รู้สึกว่าเรารู้สึกดีใจที่แบบมีพี่ๆเขาเป็นแฟนคลับเหมือนกัน
ช่วงนี้เดิน แบบโดนเยอะแบบไปทำบุญอะไรไหมดวงเราเป็นยังไงไหม เรามีไป
นั่นสิครับ
ทำไมช่วงนี้คือแบบ
เด็กเด็กธันวาชงมาช่วงนี้
เด็กทั้ง
อะไรนะ
เราชงหรือเปล่าเราชงเลยเหรอ
ใช่ใช่
ไม่พี่ไม่รู้ว่าเด็กธันวาจะเราชงหรือเปล่าเราชงหรือเปล่าล่ะ
ใช่ ครับผม
เราชงหรือเปล่า
คิดว่าไม่นะเพราะว่าผมคุณว่าปีที่แล้วผมมาชง แต่ไม่รู้ปีนี้ชงอีกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่แน่ใจ
ก็สายบุญทำบุญเรื่อยๆอยู่แล้วตัวพี่กลัฟเอง
สายบุญด้วยครับผมแต่ว่าถ้าสายมูเนี่ยจะเป็นทางคุณแม่ จะไปลงคุณแม่ครับผมจะให้เราแบบไปแก้บนหรือว่าไม่เชิงแก้บนแก้ชงแก้ชงอะไรแบบเนี้ยครับผมค่อนข้างบ่อย